ไหมพี่
ใช่ไหมพี่
อ๋อฝั่งโน้นฝั่งซ้ายสุดมันเยอะไหมล่ะ
มันไม่มีคนหรอกพี่ แต่เราจะไม่ดูเป็นคนใจร้ายไม่ใช่ไหม
ไม่เป็นไร เราถูกใจร้ายมาเยอะ
ฝั่ง
เช็คบนสันเขาด้วย
ได้ไหม
ไม่จับเลยทุกคน
สวัสดีครับวันนี้ฟุกมา
วันนี้ปุ๊กมาเงียบ
เข่งอยู่แน่เลย
แน่เลย
เช็คแทงน้ำหน่อยครับ
ไปฟัง ไม่ได้ใช้ หม้อชาบูมันกินไฟ
เหมือนไม่มีคนเลยนะพี่
อืม
แต่กูจะเปิดบุษบาบริดด็อกเลย
มันเงียบผิดปกติ หรือมันยังเงียบเป็นปกติอยู่อะ
กลับไปยิ้วแก้ว
ทุกแคมป์ไอ้ทุกแรง แรงเนี่ยทุกแคมป์อะ
แคมป์อะ
ไม่นะ เคสทีคนเขาก็เยอะนะ แต่เป็นช่วงเที่ยงก็ได้ ไม่ค่อยมีคน
อืม ใช่
ใช่
ก็สนใจไปหาอะไรกินอีกรอบ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้กินตั้งแต่เช้าอ่ะ หิวเลยอ่ะ
มาเร็วๆหิว ร่างกายเก็บกดมานาน
คงต้องหางานที่เงินเดือนเยอะๆจะได้ไว้กินอะไรร่างกายดี
ผมมีผล
ผมมีผลแล้วครับ
อะไรอะ
อะไรอะ
มันคืออะไรกัน
คืออะไรกันเลยครับ
โอ้โหมีได้ไม่ได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก
ขอแบ่งไอ้ดอกจุดนี้ได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
เอาไงพี่เดียว
พี่เดียว
ขอจุดเอฮะ
จุดเอฮะ
ไม่ แต่อย่าลืมนะ
แหมขอเป็นอะไร
เป็นอะไรเลย
มึงก็คืออาจารย์
500
500
ไม่ใช่ไง
ก่อนไปทางทะเลกันเลยคู่
อ๋อปอนอยู่ด้วยใช่ไหมในกลุ่ม แล้วมันพูดไง ก็ผมมีเลี้ยงวัวอาจารย์ ผมมีไถนา อะไร เออ ไม่บางทีมันก็เหนื่อยนะกับการตามใครสักคนที่เขาไม่มีใจอ่ะ
แล้วคนนั้นอะ
คนนั้นพ่อมึงกูเลิกนานแล้วไอ้สัตว์ โลกใบเดียว
ถ้าคลิปกูโดนแบนโทษเรา ถ้าคลิปโดนแบนโทษเรา
เป็นไง
มายืนจุดแล้ว
เขามาคนเดียว
คิดในใจไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนมา
อ้าว
เฮ้ยมีคนมา
คือสักพักเฮ้ย
ยิงไหมอะ
ยิงไหมยิง
คือผมเรื่องดี
ยิงนะเห็นต้องยิงนะ กลางมีคนนะ
อ๋อหมายถึงอยู่
ยิงก็ยิงก็ยิงอ่ะ
กลางไหวไหมกลาง
เนียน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 
จุดละ
ขอกลางหน่อยครับกลางไหวไหม
กลางไหวพี่กลางไหวไหว
ไหวไหวไหว
เข้ามาสองคน
สองคน
เก็บแล้วไปครับเก็บแล้วไป
ไปดิไป
เออมากูโหลดนานแล้ว
วอซีจะมา
วอซีจะมา
มาคนเดียว
ไปละ สามคนพี่แต่เขาเหมือนจะสู้ไม่ได้เขาเลยไม่ยิง เขาไม่เล่นเขาไม่เล่นโอเค
ไปเก็บจุดอื่นของออกเลยเบียงมาแล้ว
เอาไปเลยจ้ะ เองแล้ว
มีออกลูกน้อยใจว่ะ
ไม่ในหัวแข็งใจดีแจกปีไปครับ
เดี๋ยวผมไปเก็บ
เดี๋ยวผมไปเก็บจุดนั้นก่อน
เขาไม่ยืนมองด้วยพี่ตาห้อยมากเลย
มากเลย
ยืนรอจุดเต็มอ่ะ
มันที่หนักก็แบ่งไปเลยไม่ต้องไปของ
ต้องไปขอ
ใจดีบ้างเลยอย่าไปใจดำดิ
ฟุกแม่งยิงทีเดียวตายเลย
ตายเลย
ไอตัวนั่งเนียนหลัง airdrop
เฉยๆ damage ผมเหมือนกัน
ยิงทีเดียวตายเลยนั่งเนียนหลัง airdrop เขาไม่ได้เข้าตี้กันนี่หว่า
ใช่ ผมเก็บกล่องไปแล้ว นายมี1,888เนาะ
ฮะ
มี1,888
โอ้โหโอ้โห
เก็บให้ครบนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนเย็นน่าจะไม่ง่ายอย่างนี้นะ น่าจะมีคน
ผมไปเรียนแล้ว
เล่นด้วย
โอเคครับ
ตามว่าเมื่อไหร่จะตามมา
<laughs>